ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ สามารถสนับสนุนช่องได้ผ่าน คิว อาร์ Code และเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป โลกแห่งเหล่าทวยเทพ ตอนที่ สามสิบเก้า ฝึกฝนอย่างมีจุดมุ่งหมาย ที่จุดสูงสุดของความหมกมุ่นซูเย่จะถามคำถามนี้กับตัวเองทุกครั้งที่เขารู้สึกผ่อนคลายหรือถ้าเขาสังเกตเห็นคลื่นอารมณ์ภายในตัวเขาเองแม้ว่าเขาจะรู้สึกหลงทางอยู่ครู่หนึ่งเขาก็ถามตัวเองด้วยคำถามนี้ ข้าควรทำอย่างไรในเวลานี้ คำถามนี้อาจดูเหมือนง่ายหรือไร้ประโยชน์แต่มันก็กลายเป็นความสามารถอันทรงพลังของซูเย่หลังจากใช้มันมาหลายปีแล้ว ความสามารถนี้ทำให้ซูเย่สามารถดำเนินการตามแนวทางที่ถูกต้องได้ทันทีแทนที่จะมึนงงและหลงทางและท้ายที่สุดก็ทำสิ่งที่ผิด ซูเย่ยังคิดว่าคำถามของลาคีนไม่สำคัญเมื่อเขาฝึกฝนมันเป็นครั้งแรก จนกระทั่งเขาเข้าร่วมการประชุมที่บริษัทของเขาเกิดความปั่นป่วนนอกห้องซึ่งส่งผลต่อประสิทธิภาพของการประชุมซูเย่ถามคำถามนี้กับตัวเองในขณะนั้นและเป็นคนแรกที่แก้ปัญหามันทิ้งความประทับใจลึกๆให้กับผู้อาวุโสซึ่งทำให้เขามีโอกาสได้รับการเลื่อนตำแหน่ง คำถามของลาคีนช่วยให้ซูเย่ประหยัดเวลาได้มากและทำให้เขาคว้าโอกาสได้นับไม่ถ้วน ผลกระทบของโอกาสเหล่านี้และเวลาที่เขาช่วยชีวิตอาจดูเหมือนเล็กน้อย แต่เมื่อเวลาผ่านไปหลายปีของการสะสมจำนวนเวลาและโอกาสที่เขาช่วยชีวิตได้เปลี่ยนคุณภาพชีวิตของเขาในการเข้าใจถึงปัญหาย้อนหลังเท่านั้นที่ซูเย่ตระหนักว่าคำถามมีผลอย่างมาก ตอนนี้ซูเย่จะรู้สึกราวกับว่าเขากำลังสำรวจตัวเองจากมุมที่ลึกและกว้างขึ้นเมื่อใดก็ตามที่เขาถามคำถามนี้กับตัวเองและเขาจะได้รับคำตอบที่ถูกต้องจากที่นั่น การมีประสบการณ์ดีกว่าการมีพรสวรรค์โดยธรรมชาติและการรู้วิธีการย่อมดีกว่าการมีประสบการณ์ จากการสังเกตและการรับรู้อย่างต่อเนื่องเสือชีต้าค่อยๆชัดเจนขึ้นในสายตาของซูเย่การกระโจนรอยขีดข่วนและการวิ่งเร็วของพวกมันไม่ใช่ความลับสำหรับเขาอีกต่อไป สิ่งนี้ไม่ได้ให้พลังอันยิ่งใหญ่แก่ซูเย่แต่มันช่วยให้การตัดสินของซูเย่แม่นยำยิ่งขึ้นในครั้งต่อไปที่เขาต้องเผชิญหน้ากับอสูรหรือทักษะการต่อสู้ที่คล้ายกัน การตัดสินที่ธรรมดาที่สุดอาจเพียงพอที่จะช่วยชีวิตเขาได้ นีเดิลพยักหน้าขณะที่เขากล่าวว่าเยี่ยมมากเสือชีต้ามีพลังระเบิดที่ทรงพลังแต่ถูกจำกัดด้วยความแข็งแกร่งของพวกมันใช้เชือกวิเศษตอนนี้และเริ่มผูกเสือชีต้าอย่าเล็งไปที่คอของพวกมันเล็งไปที่ขาของพวกมันเป้าหมายของเจ้ายังไม่แม่นยำในตอนนี้อย่าใช้เชือกวิเศษทุกครั้งที่เจ้ารู้สึกชอบด้วยแหล่งพลังเวทมนต์ปัจจุบันของเจ้าเจ้าสามารถใช้คาถาฝึกหัดได้สามสิบคาถาในตอนเช้าเท่านั้น ซูเย่พยักหน้าและพยายามครั้งแรกเขาท่องคาถาสองวินาทีต่อมาเชือกวัววิเศษที่ปกคลุมด้วยแสงทื่อๆก็บินไปทางเสือชีต้าตัวหนึ่ง เสือชีต้ากระโดดขึ้นไปในอากาศหลายเมตรและหลีกเลี่ยงเชือกวิเศษมันหันไปมองที่ซูเย่จากนั้นเดินช้าๆอย่างสง่างามและกระทืบบนเชือกวัววิเศษที่ตกลงบนพื้น ซูเย่รู้สึกราวกับว่าเขาตื่นจากความฝันเมื่อเขาเห็นสิ่งนี้ นีเดิลมองไปที่การแสดงออกของซูเย่และกล่าวว่าพอใจอย่างยิ่งไม่เลวดูเหมือนว่าเจ้าจะสังเกตเห็นแล้วว่าปัญหาอยู่ที่ไหนคาถาสามารถทำทุกอย่างได้แต่ไม่ใช่เจ้าคาถาเชือกวิเศษสามารถจับศัตรูได้ภายในรัศมีที่กำหนดอย่างไรก็ตามหากศัตรูเร็วเกินไปหรืออยู่ไกลเกินไปเชือกวิเศษจะไม่สามารถทำอะไรได้นี่เป็นสาเหตุที่ผู้วิเศษส่วนใหญ่มีคริสตัลสีม่วงประดับบนไม้เท้าเพื่อเร่งความเร็วของการร่ายคาถาพรสวรรค์หรือความสามารถใดๆที่สามารถเพิ่มความเร็วในการร่ายคาถามีความสำคัญอย่างมาก เอาล่ะใช้เชือกวิเศษต่อไปจนกว่าเจ้าจะจับเสือชีต้าทั้งสามตัวได้ ซูเย่ระงับความรู้สึกเหนือกว่าที่เขามีเมื่อเขาแกะสลักอาเรเวทมนต์อย่างง่ายดายเขารับเอาทัศนคติของนักเรียนที่ถ่อมตนมาใช้อีกครั้ง ตอนนี้ข้าควรใช้วิธีการใดในการเรียนรู้เวทมนต์ได้ดีขึ้นซูเย่ถามคำถามที่คล้ายกันแต่แตกต่างเล็กน้อยจากคำถามของลาคีนซูเย่ตั้งชื่อสิ่งนี้ว่าคำถามเกี่ยวกับวิธีการ ข้าสามารถลองฝึกอย่างมีจุดมุ่งหมายได้ ซูเย่รู้ว่าเขาจะไม่สามารถหาวิธีที่สมบูรณ์แบบได้อย่างไรก็ตามมันดีกว่าแน่นอนสำหรับเขาที่จะใช้วิธีการที่ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางมากกว่าเปลี่ยนวิธีการเล็กน้อยตามความคิดของเขาและฝึกฝนอย่างสุ่มสี่สุ่มห้า ขั้นตอนแรกของการฝึกอย่างมีเป้าหมายคือการทำให้เป้าหมายชัดเจนเป้าหมายหลักของการฝึกครั้งนี้คือการจับเสือชีต้า แต่เป้าหมายหลักนี้กว้างเกินไปควรใช้วิธีการต่างๆเช่นการจัดการโครงหรือการจัดการเป้าหมายเพื่อแบ่งเป้าหมายใหญ่นี้ออกเป็นเป้าหมายย่อยๆข้าจะบรรลุเป้าหมายหลักโดยธรรมชาติหลังจากที่ข้าบรรลุเป้าหมายเล็กๆน้อยๆหลายเป้าหมายเป้าหมายที่ใหญ่กว่านั้นสามารถแบ่งออกได้วิจารณญาณที่ดีกว่าสำหรับการกระทำของเสือชีต้าการพิจารณารัศมีของเชือกวิเศษที่ดีขึ้นการควบคุมเชือกวัววิเศษที่แม่นยำยิ่งขึ้นและการร่ายคาถาเร็วขึ้นในบรรดาเป้าหมายเหล่านี้การเร่งเวลาในการร่ายคาถาต้องอาศัยการฝึกฝนอย่างมาก ดังนั้นข้าจะลืมเรื่องนั้นไปสำหรับวันนี้ ข้าจะเริ่มจากเป้าหมายเล็กๆแรกแต่เป้าหมายในการตัดสินการกระทำของเสือชีต้าให้ดีขึ้นนั้นยังไม่เฉพาะเจาะจงเพียงพอข้าควรใช้หลักการสมาร์ทเพื่อหาปริมาณเป้าหมายกล่าวคือเป้าหมายจะต้องเฉพาะเจาะจงวัดได้บรรลุได้เกี่ยวข้อง และมีเวลาจำกัดหากเป็นกรณีนี้ข้าต้องการที่จะทำนายพฤติกรรมต่อไปของเสือชีต้าได้แปดในสิบครั้งในครึ่งชั่วโมงข้างหน้านั่นจะช่วยข้าจับเสือชีต้าด้วยเชือกวิเศษ แนวทางการดำเนินการเฉพาะข้าจะสังเกตและรวบรวมการกระทำที่เป็นไปได้ทั้งหมดก่อนจากนั้นจึงเปรียบเทียบทีละอย่าง การใช้วิธีการในเชิงคุณภาพแตกต่างจากการปฏิบัติตามอำเภอใจ นีเดิลไม่ได้สังเกตอะไรเลยในตอนเริ่มต้นแต่ในไม่ช้าเขาก็ตกใจเมื่อรู้ว่าความแม่นยำของซูเย่ในการทำนายการเคลื่อนไหวของเสือชีต้านั้นเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เขาต้องเป็นอัจฉริยะในการต่อสู้ หัวใจของนีเดิลร้องออกมาด้วยความปิติราวกับว่าเขาเพิ่งค้นพบคาถาใหม่อย่างไรก็ตามเขาแสดงเพียงรอยยิ้มจางๆซูเย่ท่องคาถาและกางนิ้วออกเมื่อเสียงกริ่งสำหรับพักยามบ่ายดังขึ้นและเชือกวิเศษก็บินออกไปด้านนอกราวกับงูที่มีชีวิตเสือชีต้ากระโจนไปข้างหน้าอย่างดุเดือดแต่มันกระโดดตรงไปยังรัศมีการจับของเชือกวิเศษ จู่ๆเชือกวิเศษก็ขยายจากความยาวสองเมตรเป็นความยาวสี่เมตรตอนแรกมันมัดขาหลังของเสือชีต้าจากนั้นก็ยืดและพันรอบขาหน้าทั้งสองต่อไป แง่วเสือชีต้าส่งเสียงครางอย่างขุ่นเคือง ยอดเยี่ยมนีเดิลยกย่อง ซูเย่กางแขนออกและดึงเชือกบนตัวของเสือชีต้า เสือชีต้าอีกสองตัวถูกจับได้แล้วและกำลังนอนดูท้องฟ้าเสือชีต้าตัวที่สามกลิ้งไปมาและเผยให้เห็นท้องขนสีขาวของมัน มันส่งเสียงครวญครางที่น่าสมเพช ซูเย่กำลังหอบตอนนี้เขาเข้าใจแล้วว่าความแข็งแกร่งและพลังงานของเขาลดลงเมื่อพลังเวทมนต์ของเขาลดลง อย่างไรก็ตามความสุขในการปราบเสือชีต้าสามตัวได้สำเร็จและจับคาถาได้ล้างความเหนื่อยโล้ออกจากจิตใจและร่างกายของเขา เจ้าคืออัจฉริยะอัจฉริยะในแง่ของเวทมนต์การต่อสู้นีเดิลพยายามอย่างดีที่สุดที่จะควบคุมตัวเองแต่ก็อดไม่ได้ที่จะพูดคำเหล่านั้น ข้าจะแกล้งเชื่อเรื่องไร้สาระของท่านแล้วกัน ซูเย่ไม่เชื่อคำพูดของนีเดิลนั่นเป็นเพราะสิ่งที่นีเดิลมองเห็นสัญญาณของสิ่งที่เรียกว่าอัจฉริยะล้วนเป็นผลจากการฝึกฝนหลายปีของเขามันไม่เกี่ยวข้องกับการเป็นอัจฉริยะอย่างสมบูรณ์ ไม่มีใครรู้มากไปกว่าซูเย่ว่าเขาเฉลี่ยแค่ไหนในตอนนั้น น่าแปลกที่นีเดิลไม่โกรธเมื่อได้ยินคำพูดของซูเย่แต่เขากลับมีความสุข เด็กคนนี้ถ่อมตัวมากความสำเร็จของเขาอาจมากกว่านักเรียนที่เหลือเลเกอร์มีพรสวรรค์ความจำภาพถ่ายแต่แน่นอนว่าเขาจะต้องตายแน่ถ้าเจอซูเย่ในสนามรบ นีเดิลตัดสินในหัวใจของเขาเขามองดูเหงื่อบนหลังของซูเย่และกล่าวว่าไปอาบน้ำแล้วไปรับประทานอาหารกลางวันกัน ขอบคุณสำหรับคำแนะนำของท่านซูเย่กล่าวขอบคุณอย่างจริงใจเขาได้รับมากในวันนี้ นีเดิลหันหลังเดินออกไปเขาเพิ่งเดินไม่กี่ก้าวเมื่อจู่ๆเขาก็พูดว่าใช่แล้วเคเออร์ตันมีค่าควรแก่ความไว้วางใจของเจ้าภายใต้สถานการณ์ส่วนใหญ่ ท่านอาจารย์รู้จักเคเออร์ตันหรือแต่ดูเหมือนจะมีความหมายอื่นในคำพูดของเขาซูเย่มองขณะที่ผมสีแดงของนีเดิลหายไปภายในป่า ซูเย่อาบน้ำแต่ไม่ได้ไปรับประทานอาหารกลางวันโดยตรงแต่เขากลับพบที่สำหรับการทำสมาธิที่โรงเรียนได้เปิดให้นักเรียนและเริ่มนั่งสมาธิ ซูเย่ได้รวบรวมสร้อยข้อมือเวทมนต์อย่างง่ายก่อนที่เขาจะเข้าสู่สนามการทำสมาธิและตั้งเวลาไว้สามสิบนาที